ในยามที่ดวงตะวันค่อยๆ ลับขอบทุ่งกว้าง สีท้องฟ้าเปลี่ยนจากสีส้มอิฐเป็นสีม่วงคล้ำช้ำเลือด บรรยากาศรอบข้างในหมู่บ้านชายป่าแห่งนี้ กลับเงียบสงัดผิดปกติ ลมพัดเอาความชื้นแฉะจากหนองน้ำโชยเข้าจมูก กลิ่นของดินโคลนและใบกล้วยแห้งที่หมักหมมอยู่บนพื้นดินส่งกลิ่นเหม็นอับชื้นออกมา กล้าเดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆที่ขนาบข้างด้วยป่ากล้วยตานีที่สูงฉลูด ใบกล้วยที่โบกสะบัดตามลม ดูคล้ายมือเหี่ยวๆของคนแก่ที่พยายามไขว่คว้าเขาไว้ ความมืดเริ่มโรยตัวหนาแน่นขึ้น จนมองเห็นทางข้างหน้าได้ไม่ชัดเจนนัก เสียงเหยียบใบไม้แห้งดังกรอบแกรบทุกครั้งที่เขาก้าวเดิน ส่งผลให้ความเงียบรอบตัวดูน่าสะพรึงกลัวยิ่งขึ้น เขาเริ่มรู้สึกถึงเหงื่อเย็นๆที่ซึมออกมาตามไรผม แม้อากาศจะเริ่มหนาวเย็นลงอย่างรวดเร็วก็ตาม สัญชาตญาณบางอย่างเตือนเขาว่า คืนนี้มีบางสิ่งที่แตกต่างออกไปจากทุกวัน ความเงียบที่ไร้ซึ่งเสียงนกกลางคืน หรือเสียงกบเขียดร้อง มันช่างบาดลึกเข้าไปในความรู้สึก จนเขาต้องกระชับคอเสื้อแน่นขึ้น เพื่อหาความอบอุ่นที่ไม่มีอยู่จริง ลึกเข้าไปในหมู่บ้าน บ้านไม้ใต้ถุนสูงของยายสาย ตั้งตระหง่านอยู่อย่างโดดเดี่ยว ตัวบ้านทำจากไม้เนื้อแข็งสีดำสนิท ที่ดูเหมือนจะเน่าเปื่อยตามกาลเวลา แต่ยังคงความแข็งแรงอย่างประหลาด หลังคามุงสังกะสีที่มีสนิมเครอะคระส่งเสียงลั่นเอียดอาดทุกครั้งที่มีลมพัดผ่าน รอบๆบ้านเต็มไปด้วยกอไผ่และต้นมะขามใหญ่ ที่กิ่งก้านยื่นออกมาบดบังแสงจันทร์ จนแทบไม่มีแสงสว่างส่องถึงพื้นดิน ใต้ถุนบ้านที่มืดมิด มีเพียงแคร่ไม้เก่าๆ และตุ่มน้ำดินเผาที่มีคราบตะไคร่น้ำเกาะหนาเตอะ กลิ่นธูปจางๆ ผสมกับกลิ่นคาวที่อธิบายไม่ได้ ลอยออกมาจากหน้าต่างชั้นบนที่เปิดอ้าทิ้งไว้เพียงบานเดียว กล้าหยุดยืนมองบ้านหลังนั้นด้วยความรู้สึกประหวั่นพรันพรึง ขนลุกซู่ไปทั้งตัวโดยไม่มีสาเหตุ เขาจำได้ว่ายายสายไม่ค่อยสุงสิงกับใคร และมักจะเก็บตัวอยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพังมานานหลายสิบปี รอยเลือดแห้งกรังที่ติดอยู่บนเสาเอกของบ้าน ดูเหมือนจะเป็นสัญลักษณ์บางอย่างที่ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และไม่มีใครกล้าเอ่ยถึงในตอนกลางวัน ความเงียบในบริเวณบ้านของยายสายนั้นมันหนักอึ้ง เหมือนมีมวลสารบางอย่างกดทับอยู่ กล้าพยายามกลืนน้ำลายที่เหนียวหนืดลงคอ พลางคิดถึงคำเตือนของพ่อที่ว่าห้ามเข้าใกล้บ้านหลังนี้หลังตะวันตกดิน เสียงหยดน้ำจากชายคาบ้านตกลงบนพื้นดินดังแปก แปะ สม่ำเสมอราวกับจังหวะการหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เขามองเห็นควันไฟจางๆลอยออกมาจากรอยแตกของฝาบ้านไม้ กลิ่นนั้นไม่ใช่กลิ่นฟืนที่ใช้หุงหาอาหารทั่วไป แต่มันเป็นกลิ่นฉุนกึกที่ทำให้แสบจมูก คล้ายกลิ่นสมุนไพรสด ผสมกับของเน่าเปื่อย ทันใดนั้น เขาก็เห็นเงาตะคุ่มเคลื่อนไหวอยู่ที่หน้าต่างชั้นบน เงานั้นดูผอมแห้งและมีลักษณะการเคลื่อนที่ที่ดูผิดธรรมชาติ มันไม่ได้เดิน แต่มันเหมือนกับการเลื่อนไหวไปมาอย่างรวดเร็วในความมืด แสงไฟวับแวมสีแดงหม่นปรากฏขึ้นครู่หนึ่ง ก่อนจะดับวูบไป ทิ้งให้ความมืดมิดเข้าปกคลุมอีกครั้ง กล้ารู้สึกถึงความเย็นที่ลามเลียมาตามกระดูกสันหลัง เขารีบก้าวเท้าเดินต่ออย่างรวดเร็ว โดยพยายามไม่ให้เกิดเสียง แต่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งรอบตัวจะรับรู้ถึงการมีอยู่ของเขาแล้ว หมู่บ้านในคืนนี้ดูเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง บ้านทุกหลังปิดไฟเงียบเชียบและลงกลอนอย่างแน่นหนา ไม่มีใครกล้าแม้แต่จะออกมานั่งเล่นที่ชานบ้านเหมือนทุกคืน ศาลพระภูมิเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ทางสามแพร่งดูน่ากลัวขึ้นถนัดตา พวงมาลัยดอกดาวเรืองที่แห้งเหี่ยวจนเป็นสีน้ำตาลเข้มห้อยย้อยลงมา ดูคล้ายเศษเนื้อที่เน่าเปื่อย กลิ่นธูปที่ยังไม่มอดสนิทลอยมาปะทะหน้าของกล้า มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้คลื่นไส้มากกว่าจะรู้สึกสงบ แสงเทียนที่ปักอยู่หน้าศาลวูบวาบไปตามลมแรงที่เริ่มตั้งเค้าพายุ กล้าเริ่มได้ยินเสียงแว่วคล้ายเสียงผู้หญิงร้องไห้เบาๆดังมาจากป่ารกข้างทาง เสียงนั้นมันโหยหวนและเจือไปด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส เขาสะดุ้งสุดตัวเมื่อมีแมวดำวิ่งตัดหน้าหายไปในเงามืด ดวงตาสีเหลืองอำพันของมันสะท้อนแสงไฟเพียงครู่เดียว แต่กลับติดตาเขายังบอกไม่ถูก หัวใจเขายังคงเต้นระรัวราวกับกลองรบ และความกลัวที่เคยเป็นเพียงความรู้สึก เริ่มก่อตัวเป็นรูปร่างชัดเจนขึ้นในจิตใจของเขา ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อน ยายสายเคยเป็นหญิงสาวที่สวยงามที่สุดในหมู่บ้านนี้ แต่ชีวิตของเธอกลับพังทลายเมื่อต้องสูญเสียลูกและสามีไปในอุบัติเหตุทางน้ำที่โหดร้าย ความเศร้าโศกผลักดันให้เธอหันเข้าทางไสยศาสตร์มนต์ดำเพื่อหวังจะเรียกวิญญาณคนรักกลับคืนมา เธอเริ่มศึกษาตำราโบราณที่ตกทอดมาในตระกูล ตำราที่เขียนด้วยเลือดบนใบข่อยสีดำสนิท ชาวบ้านลือกันว่า เธอทำพิธีไหว้ครูในคืนเดือนดับ และยอมดื่มกินเลือดสดของสัตว์ เพื่อแลกกับพลังอำนาจที่มองไม่เห็น จากหญิงสาวที่อ่อนโยน กลายเป็นคนเก็บตัว และมีแววตาที่น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆ ร่างกายของเธอเริ่มทรุดโทรม ผิวหนังเหี่ยวย่นและซีดเซียวเหมือนคนไม่มีเลือดหล่อเลี้ยง แต่แปลกที่ดวงตาของเธอกลับวาวโรตรงและมีพลังอย่างประหลาด ยายสายมักจะนั่งบ่นพึมพำคนเดียวที่ระเบียงบ้าน ชวนวิญญาณที่ไม่มีตัวตนมาร่วมรับประทานอาหาร ที่ดูเหมือนเนื้อแรงฉานในถาดสังกะสี ความโดดเดี่ยวและความแค้นในโชคชะตาทำให้เธอถลำลึกเข้าไปในเส้นทางที่ไม่มีวันย้อนกลับได้อีกต่อไป ความลับที่เลวร้ายที่สุด คือการที่ยายสายยอมรับเชื้อจากบรรพบุรุษเพื่อรักษาชีวิตตัวเองไว้ เชื้อร้ายที่สืบทอดกันมาทางน้ำลายและการครอบครูในทางที่ผิด มันคือกำสาปที่ต้องแลกด้วยความเป็นมนุษย์ ทุกค่ำคืนที่ดวงจันทร์ดับแสง เธอต้องทนทุกข์ทรมานกับการที่ร่างกายส่วนหัวและอวัยวะภายใน พยายามแยกออกจากร่างไปหากินของสดข่าว ความเจ็บปวดนั้นบรรยายไม่ได้ มันเหมือนกับมีเข็มนับพันเล่มทิ่มแทงที่ลำคอและเส้นเลือดที่กำลังเดือดพล่าน ยายสายเคยพยายามขัดขืนโดยการใช้เชือกมัดคอตัวเองไว้กับหัวเตียง แต่แรงอาถรรพ์นั้นมีมากกว่ามหาศาล เสียงกระดูกลั่นดังกรอบเมื่อรอยแยกที่คอเริ่มปริออก แสงไฟสีเขียวสว่างวาบขึ้นในดวงตาของเธอแทนที่แววตาของมนุษย์ ข้าหิว ข้าหิวเหลือเกิน เสียงพึมพำในใจของเธอกลายเป็นเสียงแหบพร้าที่ฟังดูคล้ายเสียงสัตว์ป่า ความเป็นยายสายค่อยๆเลือนหายไป เหลือแต่ความหิวกระหายที่ไม่มีวันเติมเต็มได้ด้วยอาหารธรรมดา กล้าจำได้ว่าวันหนึ่ง เขาเคยแอบเอาอาหารไปให้ยายสายตามคำสั่งของแม่ เขาเดินขึ้นไปบนชานบ้านไม้ที่สั่นไหวไปมา ยายสายนั่งหันหลังให้เขาอยู่ในมุมมืดของห้องโถง เธอสวมเสื้อกอกระเช้วสีซีดและนุ่งผ้าถุงเก่า เสียงเคี้ยวบางอย่างดังแจ๊บ แจ๊บอย่างสม่ำเสมอ ทำให้กล้าหยุดกระทันหัน ยายครับ แม่ให้เอาแกงมาให้ครับ เขาเรียกด้วยเสียงสั่นๆ ยายสายค่อยๆ หันใบหน้ามาเพียงครึ่งเดียว สิ่งที่กล้าเห็นคือปากที่เปื้อนด้วยเลือดสีแดงสด และดวงตาที่เบิกโพลงจนเห็นเส้นเลือดฝอยแตกลายเปียะ เธอรีบใช้มือเหี่ยวย่นเช็ดปากอย่างรวดเร็ว และฝืนยิ้มให้เขา ขอบใจนะหลาน วางไว้ตรงนั้นแหละ เสียงของเธอมันเย็นชากว่าปกติ และมีกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งออกมาจากลมหายใจ กล้ารีบวางปิ่นโตและวิ่งลงจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองอีกเลย ภาพดวงตาคู่นั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ในฝันทุกคืน มันไม่ใช่ดวงตาของคนแก่ที่อารมณ์ดี แต่มันคือดวงตาของนักล่าที่มองเห็นเหยื่อ ชาวบ้านเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติมากขึ้นเรื่อยๆ สัตว์เลี้ยงอย่างไก่ชนราคาแพง หรือแม้แต่แม่หมูที่กำลังจะตกลูก ต่างล้มตายอย่างเป็นปริศนา สภาพศพของสัตว์เหล่านั้นดูน่าสยดสยอง อวัยวะภายในถูกลากออกมาข้างนอกและหายไปเกือบหมด ทิ้งไว้เพียงซากเปล่าๆที่มีรอยเขี้ยวขนาดเล็ก และคราบเมือกสีใสติดอยู่ตามขน พ่อของกล้าและกลุ่มผู้ชายในหมู่บ้าน เริ่มออกตรวจเวรตอนกลางคืนพร้อมปืนแก๊ปและไฟฉาย พวกเขาพูดคุยกันด้วยเสียงกระซิบถึง ดวงไฟสีเขียวที่ลอยไปมาเหนือยอดพุ่มไม้และหายเข้าไปในป่ากล้วยหลังบ้านยายสาย มันมาอีกแล้ว อาถรรพ์มันแรงขึ้นทุกวัน พ่อพูดพลางลูบหน้าตัวเองพลางความเครียด กล้าแอบฟังอยู่หลังประตู และรู้สึกได้ถึงความกลัวที่แผ่ไปทั่วหมู่บ้าน หมู่บ้านที่เคยสงบสุข กลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความระแวง ทุกคนเริ่มสงสัยกันเอง แต่สายตาของทุกคนมักจะจบลงที่บ้านไม้หลังเก่าท้ายหมู่บ้านเสมอ บ้านที่มีกลิ่นเน่าเหม็นโชยมาตามลมในทุกคืนเดือนดับ คืนนี้เป็นคืนเดือนดับ ท้องฟ้ามืดมิดจนมองไม่เห็นแม้แต่มือตัวเอง กล้านอนไม่หลับ เขารู้สึกถึงความอึดอัดในอกจนต้องลุกขึ้นมานั่งที่หน้าต่าง ลมพัดแรงจนฝาบ้านไม้สั่นสะเทือน ทันใดนั้น เขาเห็นแสงสว่างวับแวมปรากฏขึ้นที่ชายป่ากล้วย มันเป็นแสงสีเขียวนวลที่ดูไม่เหมือนแสงไฟฉายหรือแสงตะเกียง แสงนั้นลอยขึ้นลงช้าๆเหมือนกำลังมองหาบางอย่าง กล้ากลั้นหายใจและเพ่งมอง แสงสีเขียวนั้นค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้บริเวณเล้าไก่ของเขา เสียงไก่ในเล้าเริ่มกระพือปีกและร้องดังลั่นด้วยความตื่นตระหนก แสงสีเขียวนั้นสว่างขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นเงาร่างที่ติดอยู่กับแสงไฟ มันเป็นกลุ่มก้อนของอะไรบางอย่างที่ดูหยุกหยิกและยาวเฟื้อยโหลยลากไปตามพื้นดิน กลิ่นคาวเลือดที่รุนแรงพัดเข้ามาปะทะหน้ากล้า จนเขาต้องยกมือปิดจมูก หัวใจเขาเต้นระรัวจนแทบจะหลุดออกมานอกอก ความกลัวทำให้เขาไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่น้อย เขารู้ดีว่าสิ่งนั้นคืออะไร แต่มันช่างดูน่ากลัวกว่าคำเล่าลือออกหลายเท่าถอด แสงสีเขียวนั้นนิ่งสงบลงเหนือเล้าไก่ กล้าฝืนความกลัวแอบชะโงกหน้าออกไปดู สิ่งที่เขาเห็นนั้นทำให้เขาแทบจะเสียสติ แสงไฟนั้นออกมาจากใบหน้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่ไม่มีร่างกาย มีแต่ส่วนหัวที่ผมยาวสลวยยุ่งเหยิง และอวัยวะภายในที่ห้อยย้อยลงมา ประกอบด้วยหัวใจที่ยังเต้นตุบๆ ปอดที่ขยับเข้าออก และลำไส้ที่ยาวขดเคี้ยวไปมาเหมือนงูพิษ ลำไส้นั้นมีแสงเรืองรองสีเขียวอ่อนๆ ปกคลุมอยู่ตลอดเวลา อวัยวะเหล่านั้นขยับเขยื้อนได้เองเหมือนมีชีวิต มันค่อยๆ แทรกตัวผ่านช่องว่างของไม้ระแนงเล้าไก่เข้าไปข้างใน เสียงไก่ร้องโหยหวนดังขึ้นเพียงครู่เดียว สลับกับเสียงฉีกกระชากเนื้อ และเสียงดูดกินของเหลวอย่างตะกละตะกลาม กล้าเห็นเงาสะท้อนของดวงตาสีแดงก่ำของมันผ่านแสงไฟสีเขียว มันคือใบหน้าของยายสายที่ดูบิดเบี้ยวและน่าเกลียดน่าชัง ผิวหน้าที่เคยเหี่ยวย่นกลับดูเต่งตึงด้วยเลือดสดๆ ที่กำลังสูบฉีดอยู่ภายในอวัยวะที่ลอยคว้างอยู่กลางอากาศ
กล้าพยายามจะร้องเรียกพ่อ แต่เสียงของเขากลับหายไปในลำคอ เขามองเห็นลำไส้ที่ยาวเหยียดของมันเริ่มกวาดไปรอบๆพื้นเล้าไก่เพื่อหาเหยื่อเพิ่ม แสงสีเขียวสะท้อนให้เห็นหยดเลือดที่หยดลงบนพื้นดินเป็นทางยาว ทันใดนั้น หัวของกระสือยายสายก็หันขวับมาทางหน้าต่างที่กล้ายืนอยู่ ดวงตาที่ไร้แววมนุษย์จ้องเขม็งมาที่เขา ปากของมันอ้ากว้างจนเห็นเขี้ยวเล็กๆที่ซ่อนอยู่ และลิ้นที่ยาวกวัดแกว่งไปมาเหมือนกำลังลิ้มรสอากาศ กล้าทรุดตัวลงกับพื้นห้องทันที ร่างกายสั่นเทาด้วยความตื่นตระหนก เขาได้ยินเสียงฟุบ ฟุบของการเคลื่อนไหวผ่านอากาศที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ กลิ่นสาบสางที่รุนแรงขึ้นจนเขาแทบจะอ้วกออกมา เขาได้ยินเสียงเล็บแหลมคมขูดกับฝาไม้บ้านของเขา แกรก แกรก มันกำลังไต่ขึ้นมา ความคิดที่จะหนีหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงสัญชาตญาณการเอาตัวรอดที่ทำให้เขาคว้ามีดพระที่วางอยู่ข้างหัวเตียง มาถือไว้แน่นด้วยมือที่สั่นเทา เสียงขูดฝาบ้านเงียบหายไปชั่วขณะ แต่ความรู้สึกที่ว่ามันยังอยู่แถวนี้กลับชัดเจนขึ้น กล้าค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองที่รอยแตกของฝาไม้ เขาเห็นแสงสีเขียวรำไรลอดผ่านช่องว่างเข้ามา แสงนั้นเลื่อนผ่านไปช้าๆ ลำไส้ที่เปื้อนเลือดเส้นหนึ่งพยายามจะแทรกตัวผ่านรอยแตกนั้นเข้ามาในห้อง มันขยับเขยื้อนเหมือนหนอนขนาดใหญ่ที่กำลังหิวโหย กล้าตัดสินใจแทงมีดพระลงไปที่ลำไส้นั้นอย่างสุดแรง เสียงกรีดร้องที่แหลมสูงและโหยหวนดังลั่นไปทั่วบริเวณ มันไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แต่เป็นเสียงที่บาดลึกเข้าไปในจิตวิญญาณ แสงสีเขียววูบไหวอย่างบ้าคลั่งก่อนจะพุ่งถอยห่างออกจากบ้านไป กล้าลุกขึ้นยืนและมองตามแสงนั้นไป มันกำลังมุ่งหน้ากลับไปยังบ้านของยายสายด้วยความรวดเร็ว ทิ้งรอยเลือดสีดำคล้ำไว้บนฝาบ้านของเขา พ่อของกล้าและชาวบ้านคนอื่นๆ เริ่มตื่นขึ้นมาจากเสียงกรีดร้อง และวิ่งออกมาพร้อมไฟฉาย แต่สิ่งนั้นหายลับเข้าไปในป่ากล้วยเสียแล้ว เช้าวันต่อมา บรรยากาศในหมู่บ้านเต็มไปด้วยความตึงเครียด กล้าเล่าเรื่องที่เขาพบเห็นให้พ่อและผู้ใหญ่บ้านฟัง ทุกคนตัดสินใจมุ่งหน้าไปยังบ้านของยายสายทันที เมื่อไปถึงพวกเขาพบว่าบ้านเงียบสนิท กลิ่นคาวเลือดและกลิ่นเน่ารุนแรงกว่าทุกครั้งที่เคยสัมผัส พ่อของกล้าถีบประตูบ้านเข้าไป สิ่งที่พบคือยายสายนอนหมดสติอยู่บนกองผ้าเก่าๆ ร่างกายส่วนลำคอของเธอมีแผลเวอะหวะเหมือนถูกของมีคมบาด และมีเลือดซึมออกมาตลอดเวลา รอบๆตัวเธอเต็มไปด้วยคราบเมือกและเศษขนไก่ที่ยังติดอยู่ตามซอกฟัน ยายสายค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาของเธอเหลืองก่ำและดูไร้เรี่ยวแรง เธอพยายามจะเอ่ยปากพูด แต่กลับมีเพียงเสียงขู่ฝ่อๆในลำคอ ทุกคนในที่นั้นต่างถอยกรูออกมาด้วยความขยะแขยงและความกลัว มันจบแล้วยาย บาปกรรมที่ยายทำไว้มันตามทันแล้ว ผู้ใหญ่บ้านกล่าวด้วยเสียงสั่นๆ ยายสายยิ้มออกมาอย่างน่าขนพองสยองเกล้า รอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความอาฆาตมารที่ไม่มีวันดับมอด ขณะที่ชาวบ้านกำลังปรึกษากันว่าจะทำยังไงกับยายสาย จู่ๆเธอก็เกิดอาการชักกระตุกอย่างรุนแรง ร่างกายของเธอโค้งงอจนผิดรูป เสียงกระดูกลั่นดังระรัวเหมือนไม้ไผ่ที่ถูกหักทิ้ง ยายสายสำลักออกมาเป็นเลือดสีดำสนิทที่มีลักษณะหนืดเหมือนยางตะมัน เธอพยายามไขว่คว้าหาใครสักคน และสายตาของเธอก็หยุดอยู่ที่มะลิ ลูกสาวตัวน้อยของผู้ใหญ่บ้านที่แอบตามมาดู ยายสายพ่นน้ำลายสีดำที่มีแสงวับแวมออกมาโดนที่แขนของมะลิ เด็กน้อยร้องไห้จ้าด้วยความตกใจ ยายสายหัวเราะออกมาเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ดวงตาจะเบิกค้างและสิ้นใจไปในที่สุด แต่ทว่าความตายของเธอไม่ใช่จุดสุด แสงสีเขียวที่เคยอยู่ในดวงตาของยายสายดูเหมือนจะจางหายไป แต่มันกลับไปปรากฏเป็นเงารอยจางๆ ภายใต้ผิวหนังของมะลิแทน กล้ายืนมองเหตุการณ์นั้นด้วยความหนาวเย็นในใจ เขารู้ดีว่าเชื้อของกระสือได้ถูกส่งต่อให้กับทายาทคนใหม่เรียบร้อยแล้ว หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านกลับมาดูเหมือนจะสงบสุขอีกครั้ง แต่สำหรับกล้า ความสงบนั้นเป็นเพียงภาพลวงตา เขาเฝ้าสังเกตมะลิที่เริ่มมีอาการแปลกๆ เด็กน้อยที่เคยร่าเริงกลับกลายเป็นคนซึมเศร้า ผิวหนังของเธอเริ่มซีดขาวและมีรอยช้ำตามตัวบ่อยครั้งโดยไม่ทราบสาเหตุ มะลิมักจะเดินละเมอออกมาที่ชานบ้านในคืนเดือนดับ แล้วนั่งมองไปยังป่ากล้วยด้วยสายตาที่ว่างเปล่า พ่อของมะลิพยายามหาหมอผีมารักษาแต่ก็ไม่มีใครช่วยได้ ทุกคืนที่กล้านอน เขาจะได้ยินเสียงกระพือปลีกและแสงสีเขียวที่ลอยขางหน้าต่างบ้านของเขาไปทางบ้านผู้ใหญ่บ้าน ความกลัวที่เขาเคยสัมผัสในคืนนั้นกลับมาทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง เขารู้แล้วว่าถึงเวลาที่เขาจะต้องทำอะไรสักอย่าง ก่อนที่ประวัติศาสตร์ความสยองขวัญจะซ้ำรอยเดิม เขาเริ่มเตรียมอาวุธและหญ้าคาที่ลงอาคมไว้ตามตำราที่เขาแอบศึกษามา เพื่อเตรียมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น คืนหนึ่งที่มืดสนิทที่สุด กล้าตัดสินใจแอบตามมะลิเข้าไปในป่ากล้วย เขาเห็นเด็กน้อยเดินตัวแข็งทื่อเข้าไปในสวนที่ลึกที่สุดของป่า ที่นั่นมีจอมปลวกขนาดใหญ่ที่ถูกล้อมรอบด้วยต้นกล้วยตานี มะลิหยุดยืนนิ่งอยู่หน้าจอมปลวกนั้น ทันใดนั้น ร่างกายของเด็กน้อยก็เริ่มสั่นเทาอย่างรุนแรง เสียงกรีดร้องที่แหลมหลิบสะท้อนไปทั่วป่า หัวของมะลิค่อยๆ แยกออกจากบ่าออกมาอย่างช้าๆ เนื้อเยื่อและเส้นเลือดของคอปริขาดออกจากกัน กลิ่นคาวเลือดที่คุ้นเคยฟุ้งกระจายไปในอากาศ อวัยวะภายในของเด็กน้อยที่ดูยังสดใหม่เริ่มไหลทะลักออกมา แสงสีเขียวที่สว่างจ้ากว่าครั้งของยายสายระเบิดออกมาจากดวงตาของมะลิ กระสือเด็กสาวลอยตัวขึ้นสูงเหนือยอดกล้วย ลำไส้ที่เล็กและยาวกวัดแกว่งไปมาเหมือนแส้ กล้ามองภาพนั้นด้วยน้ำตาไหลพราย ความไร้เดียงสาถูกทำลายลงด้วยคำสาปที่โหดร้ายที่สุดเท่าที่มนุษย์จะจินตนาการได้ กระสือมะลิสัมผัสได้การมีอยู่ของกล้า มันพุ่งเข้าหาเขาด้วยความเร็วสูง เสียงหวีดหวิวของอากาศที่ถูกแหวกผ่านดังลั่น กล้ากระโดดหลบหลังต้นกล้วยใหญ่ แล้วใช้หญ้าคาลงอาคมฟาดใส่ลำไส้ที่พุ่งเข้ามา แสงสีเขียววูบไหวเมื่อสัมผัสกับของศักดิ์สิทธิ์ แต่มันกลับยิ่งทำให้มันโกรธแค้นมากขึ้น พี่กล้า ช่วยมะลิด้วย มะลิเหา เสียงของมะลิดังออกมาจากหัวที่ลอยอยู่นั้น แต่มันเป็นเสียงที่แหบพร้าและซ้อนทับด้วยเสียงปีศาจ ลำไส้ของมันรัดพันรอบต้นกล้วยและกระชากจนต้นกล้วยหักโค่นลงมา กล้าพยายามวิ่งหนีแต่เขากลับสะดุดรากไม้ล้มลง กระสือสาวลอยมาอยู่ตรงหน้าเขา ลมหายใจคาวพ่นใส่หน้าเขาจนเขาแทบหมดสติ ดวงตาสีเขียวของมันจ้องมองเขาด้วยความหิวโหย กล้ายกมีดพระขึ้นสู้เป็นครั้งสุดท้าย แม้จะรู้ว่าโอกาสรอดของเขามีน้อยเต็มที่ ในจังหวะที่กระสือมะลิกำลังจะพุ่งเข้ากัดที่ลำคอของกล้า แสงสว่างจากคบไฟนับสิบดวงก็ปรากฏขึ้นพร้อมเสียงสวดมนต์ที่ดังกระหึ่ม พ่อของมะลิและชาวบ้านพร้อมหมอผีชื่อดังเดินทางมาถึงพอดี พวกเขาล้อมรอบป่ากล้วยไว้ และเริ่มทำพิธีสยบอาถรรพ์ สายสิญจน์ที่ลงอาคมถูกเหวี่ยงเข้ามารัดพันรอบอวัยวะภายในของกระสือมะลิ มันดิ้นรนและกรีดร้องอย่างเจ็บปวด แสงสีเขียวเริ่มหม่นลงและกลายเป็นสีดำ หมอผีใช้ไม้เท้าลงอาคมแทงเข้าที่หัวใจที่กำลังเต้นอยู่กลางอากาศ เสียงระเบิดดังสนิทพร้อมกับที่ร่างของกระสือสลายเป็นควันดำพุ่งหายไปในท้องฟ้า ความเงียบกลับมาปกคลุมป่ากล้วยอีกครั้ง เหลือเพียงร่างที่ไร้วิญญาณของเด็กน้อยที่นอนสงบนิ่งอยู่บนพื้นดิน ทุกคนต่างเศร้าโศกกับการสูญเสีย แต่พวกเขาก็เชื่อว่าฝันร้ายนี้ได้จบลงเสียที งานศพของมะลิถูกจัดขึ้นอย่างเรียบง่ายที่วัดท้ายหมู่บ้าน หลังจากนั้นความสงบสุขที่แท้จริงดูเหมือนจะกลับมาเยือนอีกครั้ง กล้ากลายเป็นคนระแวดระวัง และมักจะพกเครื่องรางติดตัวเสมอ อย่างไรก็ตาม เขายังคงรู้สึกถึงสายตาที่จ้องมองมาจากมุมมืดของป่ากล้วยทุกครั้งที่เขาเดินผ่านบ้านของยายสายที่ถูกทิ้งร้าง บ้านหลังนั้นถูกปิดตายด้วยยันและโซ่เหล็ก แต่วันหนึ่ง กล้าสังเกตเห็นว่าโซ่เหล็กนั้นถูกตัดขาดจากด้านใน และรอยเท้าเล็กๆ ของใครสักคนเดินมุ่งหน้าเข้าไปในหมู่บ้าน กลิ่นคาวเลือดที่เคยจางหายไปกลับมาโชยชายในสายลมอีกครั้ง กล้าเริ่มสงสัยว่าคำสาปของกระสืออาจจะไม่ใช่สิ่งที่ถูกทำลายได้ง่ายเพียงแค่การกำจัดร่าง host แต่มันคือวิญญาณร้ายที่รอคอยเวลาจะกลับมาเกิดใหม่ในร่างของผู้ที่อ่อนแอที่สุด ในคืนที่ลมหนาวพัดโบก กล้านั่งอยู่คนเดียวในบ้าน เขาได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กผู้หญิงดังมาจากใต้ถุนบ้าน เสียงนั้นมันช่างคล้ายกับเสียงของมะลิเหลือเกิน เขาค่อยๆ ก้มลงมองผ่านรอยแตกของพื้นไม้ สิ่งที่เขาเห็นคือดวงตาสีเขียวคู่เดิมที่จ้องสวนกลับมา พร้อมรอยยิ้มที่ฉีกถึงใบหู ทายาทคนต่อไป คือพี่นะ เสียงกระซิบนั้นดังก้องในหัวของเขา เขารู้สึกถึงความร้อนรุ่มที่ลำคอและรสคาวเลือดในปาก เขารู้แล้วว่าไม่มีใครหนีพ้นอาถรรพ์นี้ได้ และแสงสีเขียวในคืนนี้จะไม่ได้มาจากที่ไหนไกล แต่มันกำลังจะระเบิดออกมาจากตัวเขาเอง คืนนี้คุณลองสำรวจตัวเองในกระจกดูหรือยังครับ ว่ามีรอยแดงที่ลำคอหรือเปล่า เพราะบางทีกระสืออาจจะกำลังเลือกคุณเป็นทายาทคนต่อไป